และนี่คือเทคโนโลยีที่ทำให้มนุษย์เข้าใกล้คำว่าล่องหนมากที่สุดในยุคนี้ บอกเลยว่าถ้าคุณคิดว่าพรางตัวคือแค่ใส่ชุดลายพรางธรรมดา คุณกำลังคิดผิด เพราะนี่คือ AdaptiveCamouflage ผิวพรางตัวอัจฉริยะที่เปลี่ยนสีได้ตามสภาพแวดล้อม ลองจินตนาการดูนะครับ คุณยืนอยู่กลางทะเลทราย ชุดที่คุณใส่เป็นสีน้ำตาลทราย แต่พอคุณเดินเข้าไปในป่า แค่ไม่กี่วินาที สีชุดค่อยๆ เปลี่ยนเป็นเขียวเข้ม ลายใบไม้ โทนเงา แสง เงา ทั้งหมดปรับตามพื้นที่จริง นี่ไม่ใช่ CGI แต่มันคือเทคโนโลยีที่มีอยู่จริง AdaptiveCamouflage คือระบบพรางตัวแบบปรับตัวได้ ไม่ใช่แค่ลายพิมพ์ติดตายตัว แต่มันคือพื้นผิวหรือวัสดุที่สามารถตรวจจับสีรอบตัว วิเคราะห์แสง แล้วเปลี่ยนสีหรือเปลี่ยนลวดลายได้แบบเรียลไทม์ แรงบันดาลใจหลักมาจากธรรมชาติครับ เช่น ปลาหมึก กิ้งก่า สัตว์พวกนี้มีเซลล์พิเศษที่เรียกว่าโครมาโทโฟสที่สามารถขยายหดตัวเพื่อเปลี่ยนสีผิวได้ในเสี้ยววินาที นักวิทยาศาสตร์เลยถามคำถามง่ายๆว่า ถ้าธรรมชาติทำได้ มนุษย์จะทำได้ไหม และคำตอบคือกำลังทำได้ เทคโนโลยีที่ใช้ใน AdaptiveCamouflage บางแบบจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับสีรอบตัว ไมโครโปรเซสเซอร์วิเคราะห์ข้อมูล แผ่นวัสดุอิเล็กทรอนิกส์ที่เปลี่ยนสีได้ คล้ายจอ e-ink หรือ OLED บางเฉียบ พูดง่ายๆคือ มันเหมือนคุณเอาทีวีบางๆ มาหุ้มร่างกาย แล้วให้มันฉายภาพพื้นหลังรอบตัว ถ้ามองไกลๆ คุณแทบจะแยกไม่ออกว่านั่นคือคนหรือฉากหลัง ที่น่าทึ่งไปกว่านั้น คือบางต้นแบบสามารถเปลี่ยนลายพรางได้ภายในไม่กี่วินาที จุดพีคของมัน มันไม่ได้เปลี่ยนแค่สี แต่มันพยายามเลียนแบบความเข้มของเงา มุมตกกระทบของแสง และความแตกต่างของพื้นผิว นี่ไม่ใช่แค่เสื้อผ้า แต่มันคือผิวหนังสังเคราะห์อัจฉริยะ ถ้าพัฒนาเต็มที่ในอนาคต ทหารอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนชุดตามภูมิประเทศอีกต่อไป เดินจากหิมะ ป่า เมือง ชุดเดียว เอาอยู่ทุกสถานการณ์ ยิ่งไปกว่านั้น เทคโนโลยีนี้ไม่ได้มีแค่ทางการทหาร ในอนาคตเราอาจเห็นมันในรถยนต์ที่เปลี่ยนสีได้ตามอุณหภูมิ อาคารที่ปรับสีผนังเพื่อลดความร้อน หรือแม้แต่แฟชั่น วันนี้เสื้อดำ พรุ่งนี้กดแอป กลายเป็นสีแดง แต่แน่นอนเทคโนโลยีแบบนี้ก็มีคำถามตามมา ถ้าคนทั่วไปเข้าถึงได้ง่าย เรื่องความปลอดภัยจะเป็นยังไง ถ้ามีคนใช้เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับล่ะ มันคือเทคโนโลยีที่ทรงพลังมาก และทุกอย่างที่ทรงพลังต้องมาพร้อมความรับผิดชอบ จากแรงบันดาลใจของปลาหมึกในทะเล สู่ผิวหนังอัจฉริยะของมนุษย์ AdaptiveCamouflage คืออีกก้าวหนึ่งที่ทำให้เส้นแบ่งระหว่างธรรมชาติกับไซไฟเริ่มเลือนลางลงทุกที วันนี้อาจยังเป็นต้นแบบ แต่วันหนึ่งมันอาจกลายเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตประจำวัน และบางทีอนาคตของคำว่าล่องหน อาจไม่ได้เป็นเรื่องในนิยายอีกต่อไป ลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณมีเสื้อ AdaptiveCamouflage หนึ่งตัว คุณจะเอาไปใช้ทำอะไร ใช้เที่ยวฟรี เล่นซ่อนแอบขั้นเทพ หรือใช้ในงานลับสุดยอด แล้วคุณล่ะ คิดว่าเทคโนโลยีนี้ควรเปิดให้คนทั่วไปใช้ไหม หรือควรถูกควบคุมเข้มงวด คอมเมนต์มาคุยกันครับ